สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็มีทัวร์มาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะรถตู้นะคะกำลังเข้ามานะคะ FC จอดหน้าร้านลายแล้วจอดแล้วจอดแล้ว มาจากไหนลำพูนโอ้มาจากลำพูน มาไกลเลย มาจากลำพูน มาจากลำพูนนะคะ มาเต็มคันรถเลยมั้งนี่ อันนี้ก็มาจาก วันนี้ทัวร์มาสองคันเลยนะคะ FC
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายได้ใช่ไหมฮะ
ป้าอะไรท้ายบ้าน
ป้าสมร
นี่ป้าสมรเนี่ย
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีรู้จักค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ได้ครับ
อ่าตอนนี้มีคณะทัวร์
แต่ต้องกินแม่ก่อน
คุณแม่สวัสดีค่ะ
มามาจากที่ไหนฮะ
มาจากลำพูนครับ
มาจากลำพูน
มาจากลำพูนทะเบียนลำพูนอยู่แล้วนั่น
ป้าอะไร
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย ดีใจเนาะมาหอดพี่แล้ว
มาจากญี่ปุ่นปะเนี่ย
แม่มาจากญี่ปุ่นเลยบอก
ก่อนเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนเอฟเปลี่ยน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมาจากญี่ปุ่น
ชื่อ
เสือพาไป
ชิมาดะคาโยอ่ะ
อ๋อ
ที่ที่
อ๋อที่เขาดูยายตลอดโอ้ย
ใช่ใช่
ที่เม้นมาประจำ
ขอบคุณค่ะแม่ โอ้ยแม่มาประจำเลยแม่ก็บอกว่าโอ้ยมาจาก
ยินดีต้อนรับครับ แล้วไปอยู่ญี่ปุ่นนานหรือยังฮะ
นานแล้ว
จนจนพูดสำเนียงญี่ปุ่นแล้วตอนนี้
อุ้ย ภาษาไทยยังเป็นออกญี่ปุ่นเลยนะแม่
นาน
เออแดดแรงแล้วหลบเข้าไปที่
แม่เข้าร่มก่อนไหม
ข้างร้านกาแฟก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ยดีใจกับคุณแม่ดู
โอ้ยอุตส่าห์มานี่นี่นะจะ
แม่เวลาแม่เข้ามาดูยายดีใจมากเลยนะ
กดกดให้กดอะไรให้กดติดตามกดอะไรให้
ดูให้ทุกคน
โอ้ย
ใช่
ดูให้ทุกช่อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่โอ้ยดีใจมากเลย
ป้าคำใสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ป้าอย่างก็ป้าดา
กำลังขอพรให้ FC อยู่
ป้าดาค่ะ
ป้าดาจะก็
ใช่ค่ะ
ป้าดา
ไปใส่ไปไปใส่ฟันแล้วเนาะ
เออใช่แล้วค่ะ
ป้าดาไปใส่ฟันแล้ว
ใช่ค่ะแม่
ใส่ฟันแล้วจำไม่ได้เหรอคะ
ไหนไหนไหนนั่นโอ้สวย
เฮ้ยน่าสวยแล้ว
อะไรติดฟันเต็มไปหมดแล้วแม่ด้า
มั่นใจแล ว
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
แม่ดาไปดูฟันก่อนเด้อ
ไหนแล้วคนอ่ะ
ค่ะเพราะว่าแดดร้อนมาก
ของติดฟันเต็มไปหมด
ไหนลุงจิมมี่อยู่ไหน
นี่ไงค่ะลุงเจม FC มาจากญี่ปุ่น
ลุงจิมมี่
เชิญค่ะที่ศาลา
อาริกาโต こんにちは
โพสต์เลยยังเม้นบ่อยๆอ่ะช่วงหลังเนี่ยสองรางวัลเนี่ยผมเม้นให้
อ่ะแม่กลางร่มแม่
ลุงจิมมี่ชอบเลี้ยงไอ้นิกกี้อ่ะ
พี่ลุง
อ่า
ไปไหนแล้วมันสบายดีไหม นิกกี้อ่ะ
พี่ชายพี่ลุงครับ
ที่อยู่กับ
มีพี่ลุงด้วยเหรอ
แม่ครูครับ
อ๋อ
ครับ อ่า
ผมเป็นแอดมินยะหนิง
เอาเข้าร่มครับเข้าร่ม
เออเป็นแอดมินยาหนิง
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตั้งแต
ยะหนิงไม่มาวันเนี้ย
่ อยู่มาจากญี่ปุ่นมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
แอดมินยาหนิงมายาหนิงไม่อยู่
สวัสดีค่ะ
มามามาทำบุญให้ลูกสาว ลูกสาวเสียปีที่แล้วแล้วก็
ลูกสาวแกเสียแล้วแก
อ๋อ
อ
อืมญี่ปุ่นเข้าร่มก็ได้ครับ
ไป
แม่เข้าร่มก่อนแม่
มาจากลำพูนแต่ไม่มีลำ
โอ้ ยมีโอกาสได้มาเจอกันเนี่ยนะแล้วพี่คนลำพูนนะไม่ไม่มาเจอนะโอ้ยดีใจ
ดีใจ
ลำพูน
จังเลย
ลุงจิ
เจ้า
แม่ไปอยู่จนจะพูดไทยไม่ชัด
มอยู่ไหนพะเยา
ฮะ
ละ
ลุงจิมอยู่พะเยาเชียงใหม่
ลุงจิมอยู่พะเยา
ขอนแก่น ถ้าเห็น
ลุงจิมเป็นคนเหนือ
เห็นอู้เหนือบ่อยๆไหมเหรอ
บ่าไปเลย
เฮ้ย ใช่เหรอ
มั่วมั่ว
มุกมุกดาหารครับ
เออเหนือต้องยายจันหอม
อ๋อจะจะมารับผมไปญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมไม่ไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ไปได้
ไปไหน
ไม่ได้ไม่ได้ลุงจิมไม่ไปไม่ได้
เหรอโอ้เอาแล้ว
ไปไหน ไปไหน
ไปญี่ปุ่น
อ๋อจะไปญี่ปุ่นเหรอ
มาห้ามลุงจิมไปญี่ปุ่น ไป
ว่าลุงจิมทำไมตัวจริงหนุ่มจังอ่ะ
ไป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 
ไปแม่ไปนั่งพักที่ร่มก่อน
ตรงไหนก่อน
ร้านกาแฟคุณลุงนะคะคุณแม่
โอ้สุดยอดเลยครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยดีใจจังเลยที่เจอทุกคน
มาไป
เรื่องจริงผมไม่ได้พูดเล่น
ค่ะ
ไป
ผมไม่โม้อยู่แล้ว
ไปไหว้ปู่แล้วผมทักอย่างแรงนะครับว่าผม
ดีใจนะแม่มาถึงนี่แล้ว
ดีใจเนาะ
เวลาแม่เข้ามาคอมเมนต์ก็ดีใจเหมือนกัน <laughs> จำได้
จำได้หรือเปล่า
เพราะว่ามีอยู่คนเดียวภาษาอังกฤษ
เป็นไงเป็นไง
ภาษาอังกฤษมีอยู่คนเดียว
แข็งแรง
โอ้ยภาษาญี่ปุ่นอะ
เขาใช้ภาษาญี่ปุ่นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะโปรไฟล์แกภาษาญี่ปุ่น
อ่า ภาษาที่พิมพ์ ชื่อที่ใส่หมวกหมวกหมวกแล้วก็เสื้อสีเขียวๆเนี่ย
เพราะว่าแกเข้ามาหายายตลอดเลย ใช่ค่ะ
อืม
เป็นภาษาญี่ปุ่นมาเลย
เตเตทัก เตทักหาผมบ่อยไหม
คาโยชิมาดะหรือว่าชิมาดะคาโยนี่แหละชื่อเนี่ย
โอ้พูดเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
ยายก็จำได้ตลอดเพราะว่ามีมีคนเดียว
อันนี้คือเขาเป๊ะเลยเป๊ะญี่ปุ่นเลยสำเนียงเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้ว
อ่า
เอาพูดไทยไม่ชัดแล้ว
อ่าฝากฝากถึงชาวญี่ปุ่นหน่อยว่า อ่า FC เนี่ยมาถึงลานหลวงปู่แล้วเป็นภาษาญี่ปุ่น
うん、こんにちは。私、島田佳代です。
โอเค อืม
今日は、えーっとね、นครพนมのお寺、
ไม่ใช่นครพนมแม่
うん、行きたいけ、
อ๋อ อ๋อ
行く途中、
ให้
それで、あの、何、
สกลนคร
สกลนครの
จำปาดง
จำปาดงのところに初めて
ค่ะ
今日来ました。すごく嬉しいです。だから皆さんにね、元気な顔見て、
อ่า
最高です。
อ๋อ
もうゆ、うーん、前から行きたいな、行きたいなと思いまして、今日はできました。皆さんありがとうございます。
เพื่อนแปลนะเพื่อนบอกว่ามาถึงยังไม่ได้ทานข้าวเลยมียูทูบเบอร์จะเลี้ยงไหม ผมแปลถูกไหมเนี่ย
<laughs> あลุงจิมเขา
ลุงจิมอย่ามั่ว
ใช่ไหมครับ
บอกว่า あのー今日はね、あの、ジミーさん
อาโนให้ จิมมี่สั่ง
จิมมี่สั่ง
わ、
ผมไม่ได้ชังเลยครับผมรักอยู่รัก FC
เออโอเคครับ
私、まだご飯食べてないので、
อืมอ่าฮะ อ่าฮะ
ジミーさんは、あの、ご馳走するんですって。
ค่ะ
コーヒーか、えーエスプレッソのか、
โอ้ชอบกินกาแฟเอสเปรสโซ่
えーไม่ใช่ บอกเขาว่าลุงจิมมี่จะเลี้ยงหนู
สรุปเลี้ยงไหม
สรุปเรียงไหม
เลี้ยงไหมเลยครับไม่ยากเลย
อ่าออกทุกช่องนะลุงจิม
ข้าวก็ไม่ได้กิน
นั่นเห็นไหมล่ะ
เออน่าเห็นไหม
ลุงจงจิมมี่ก็จะเลี้ยงไก่เอสเปรสโซ่จะเลี้ยงคอฮีจะจะ
อ่า น้องแม่เนาะ
เอาเลย
เลี้ยงกาแฟอย่างเงี้ย
น่า ใช่
โอ้เชิญเลยครับ ยินดีให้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 
ได้ลุงพลใช่ไหม
ให้เลย
ให้ให้
ให้ให้ให้
ให้เลยอันนี้
ให้
ให้
ไม่ให้ให้เลย
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
แม่น่ารักจัง
อืมน่ารักมากเลย ไปอยู่ญี่ปุ่นมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่อาย
ตั้งแต่เป็นสาวเลยุไหมครับ
สามอืมสามสิบสี่ค่ะ
เวลาแกเข้ามายายขอบคุณคุณภาษาญี่ปุ่น
สามสิบสี่
มาไปตั้งแต่อายุสามสิบสี่ตอนนี้หกสิบแปด
โอ้เท่าเท่ากันกับ
อุ้ยทำไมแข็ง
โอ
ผมนั่นแหละเท่าเท่ากั้นครับอายุเท่ากัน
หกสิบแปดทำไมแข็งแรงจังเลย
ไม่ไม่หนีกันครับ อายุไล่เลี่ยกัน
อายุเขาอายุเยอะแต่หน้าตาก็ดูดี
ไล่เลี่ยกัน
ใช่ไม่ไม่ไม่
แต่ของพี่อะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคุณแม่
แก่นะ เหี่ยวหมดแล้วครับเหี่ยวหมดแล้ว
อายุยังไม่เยอะ
อายุน้อย
โอ้
อืม
ไอ้ที่มาเท่า
เป็นพี่ใหญ่
เหี่ยวหมดแล้วครับ
กันเพราะว่า
ยายหกสิบหกเนาะ
เหี่ยวหมดแล้ว
เจ็ดสิบก็จะมากลับมาอยู่ลำพูนแล้ว
เออโอ้จะเกตสิจะมาอยู่ลำพูนละ
แห้งเพราะว่าตากแดดแรงเกินไปหรือเปล่าลุงจิม
ก็อีกสองปีเองแม่
อ่ะตกลงผมกลับญี่ปุ่นด้วยครับ
ไป
ไป
เฮ้ย
หืม
กระเป๋า
พระเลย
จะไปจริงเหรอ
ไปเลยเจ้านะ
หิ้วกระเป๋าก้าวลงบันได
ลุงจิม
มันได้
ลาแล้ว
ไป
เดี๋ยว
ลาจำปาดง
เพิ่นไปนั่งโฮมกันป้าเขาโฮมกัน
โด
แม่จะได้เข้าร่มไหมเนี่ยแม่ร้อนนะนี่
ไปเลยไปไม่ได้ไล่นะจ๊ะ
โอ้ ยดีใจจังเลยที่เจอทุกคน
อ่ะเชิญเชิญไป
เสือกับยายสมอนเนี่ย
เชิญนั่งทางโน้นค่ะทางนี้แดด
ไป
เข้าช่องแม่
ร้อน
เสือ
ค่ะ
เสือแล้วก็เมฆพี่สาวไม่สบายใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วป้าดา
ค่ะ
แล้วป้าอย่างก่อน
ไทยบ้าน
ฮะเออป้าไทยบ้าน
ค่ะ
นี่ป้าอย่างก่อน
สมร
ป้าสมรเออใช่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 นี่ป้าอย่างนี้ปีอย่างนี้
พิลวัน
เออพี่ละวัน
เพิ่นหอนาเออเพิ่นก็เลยบ่เห็น
ปิดหน้าปิดตานะ น้องตองอยู่ไปไหน
แดดร้อน
เออปิด
น้อง
น้อง
หน้าปิด
ตองไปไหน
ตองน้องตองไปโรงเรียนค่ะ
ตา
โรงเรียนได้
ภาษาบ้านเพิ่นเรียกภาษาลำพูนเนาะ
เลิกเลิกสี่โมงเย็น น้องตองเลิกสี่โมงเย็น
เจ้า
ภาษาลำพูน
อื มดีใจขอให้ทุกคนโชคดีนะเจ้า
เอาถือหน่อย
น่านเจ้า
ถือหน่อยเลย
จ้า
จะถ่ายรูปคู่
อือหือ
นี่เซมากูเตะ
เซมากุเตะ
โอ้ย
มันแปลว่าอะไร
เดี๋ยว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 
เซมากุเต
เซมากุเตะสิ
เซมากุเต
นี่
ไม่เซมาก็จะเตะอยู่แล้ว
อ่า ให้ ให้
โอ้โหลุงจิมนี่ไม่เบาเลยนะ
ฮะ
ไม่บ้างนะเจ้าชู้
อะอาริกาโตอาริกาโต
ありがとうございます。
น่าเห็นไหมอยากกินซาชิมิ
刺身、ここはないです。
ฮะ ใช่ไหมเออ
ไม่มี
แม่นหรือเปล่าไม่มี
ที่นี่ไม่มี
ใช่แสดงนะ
โอเคครับขำๆนะยายสมอนนะเข้าเข้าเข้าเฟรมหน่อยยายสมอน
อ่ะ
ไม่ถือให้นะจ๊ะ
เออยายสมอนนี่
ไม่ถือให้
ให้เสือ
เข้า
ให้
ถือ
เลยอ่ะ
เสือถือก็ได้
เสือให้
เสือก็ไม่ถือ
ไม่เป็นไร
เสือจำใจต้องถือ
อ้าว นี่เจ้าแม่ TikTok นะเนี่ย
เอามันเปิดแฟลชได้ไงนะ
เจ้าแม่ TikTok นะเนี่ยโอ้ย
แม่ขอโทษนะคะแม่
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ยายยายสมอนเท่าไหร่นะอายุ
แม่หันหน้าหากล้องหกสิบหกค่ะแต่เหี่ยวมาก
สู
เอ้ยยังไม่ต้องรีบบอกแล้ว
เดี๋ยวจะแบ่งให้
ไม่เหี่ยวหรอกเขาเรียกว่าอ่า
คนคนญี่ปุ่นทำไมไม่แก่นะ
แม่ตึงมาก
ตากแดดมากเกิน
อ๋อ
เออเพราะอะไร
ไป
คนคนญี่ปุ่นเขา
คนญี่ปุ่นเขาดูแบบอายุยืนนะคุณแม่เทคนิคของเขาวิธีหรือว่ายัง
บรรยากาศสวย
อย่าคิดมากมีอะไรอย่าไปเครียดมันก็ปล่อยมันไปตาม
ไงฮะ อืม อืม
ไปตามเรื่องตามราวเงี้ย
โอ้
ตามธรรมชาติอืม
เราอยู่ไปให้อยู่ให้สนุกอยู่ที่ไหนก็ยิ้ม
ครับ อื
อ๋อ
อย่าไป
อยู่
ม
เครียดเนอะ
ที่ไหนก็ยิ้มอย่าเครียด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ามีหนี้จะทำไงครับ
อ่ะมีนี่เหรอ ก็ปล่อยมันอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นแหละไม่นี่ไม่ต้องเอามาเอาปล่อยมันอยู่
มีหนี้ มีหนี้ลาภมันไม่ประเสริฐอยู่นะ
อืม
ตรงนั้นแหละ
ถ้า
เสือ
นี่อ่ะ
มีหนี้ก็ไปตรงนั้น
ครับ
นะ
เสือก็มีหนี้ผมก็มีหนี้นะ
อย่าอยู่ตรงนี้ อย่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็อยู่ตรงนั้นตรงนั้น
เออ เหงื่อออกทางตาเลยครับตอนนี้
โอ้ สนุกสนุกสนุก
โอเคครับไป
ขอบคุณค่ะแม่